ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ แม่น้ำที่เต็มไปด้วยแสงเทียนระยิบระยับเป็นพันๆเป็นหมื่นๆดวง สวยงามมากๆเลยใช่ไหมครับนั่นแหละครับ เทศกาลลอยกระทงของไทยเรานี่เอง แต่ว่าเบื้องหลังความสวยงามตระการตานี้ มันมีเรื่องราวอะไรซ่อนอยู่บ้าง วันนี้เราจะมาเจาะลึกไปพร้อม ๆ กันครับ เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยนะครับมันจะเริ่มต้นขึ้นในคืนพิเศษคืนหนึ่ง ก็คือคืนวันเพ็ญเดือน 12 ตามปฏิทินจันทรคติของไทยเรา ซึ่งเป็นคืนที่พระจันทร์จะเต็มดวง แล้วก็ส่องสว่างสวยที่สุดในรอบปีเลยก็ว่าได้ แล้วพอถึงคืนนั้นปุ๊บ โอ้โห แม่น้ำลำคลองทั่วทั้งประเทศเลยนะฮะ จะเปลี่ยนโฉมไปเลย กลายเป็นเหมือนแม่น้ำแห่งแสงไฟจริง ๆ กระทงเป็นแสนเป็นล้านใบจะค่อยๆ ถูกปล่อยลอยไปตามน้ำกลายเป็นภาพที่แบบว่าใครได้เห็นก็ต้องประทับใจไม่ลืมเลยแหละครับ แต่ก็น่าคิดนะครับว่าไอ้ความสวยงามที่เราเห็นกันอยู่ทุกปีเนี่ย จริง ๆ แล้วมันเกี่ยวกับอะไรกันแน่ มันมีความหมายอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้นหรือเปล่า เอาละครับ วันนี้เราจะมาหาคำตอบเรื่องนี้กัน ถ้าพูดถึงที่มาของลอยกระทงเนี่ยนะฮะ โอ้โห มีเรื่องเล่าหลากหลายมาก แต่เรื่องที่คนส่วนใหญ่จะคุ้นหูกันมากที่สุด ก็หนีไม่พ้นตำนานที่มาจากในวัง ในราชสำนักนี่แหละครับ เรื่องนี้เนี่ยต้องย้อนเวลากลับไปไกลเลยครับ ไกลถึงสมัยอาณาจักรสุโขทัยเลยนะ ซึ่งหลายคนก็เชื่อกันว่าที่นี่แหละคือจุดกำเนิดของประเพณีลอยกระทงในแบบที่เราเห็นเห็นกันทุกวันนี้ ตำนานที่ว่าเนี่ยนะครับเขาเล่ากันว่า มีสตรีท่านหนึ่งชื่อว่านางนพมาศท่านเป็นพระสนมของพระร่วงเจ้า และท่านเนี่ยแหละครับที่เป็นคนคิดประดิษฐ์กระทงรูปดอกบัวที่สวยงามวิจิตรขึ้นมาเป็นคนแรก เพื่อถวายในพิธีที่ตอนนั้นเขาเรียกว่าลอยพระประทีปพอพระร่วงเจ้าได้ทอดพระเนตรเท่านั้นแหละครับ ทรงพอพระทัยมาก ถึงกับมีรับสั่งเลยว่าให้จัดพิธีแบบนี้ต่อไปทุกๆปีเลย แต่เดี๋ยวก่อนครับ เรื่องของนางนพมาศเนี่ยอาจจะเป็นแค่เรื่องเล่าที่ทำให้เราเข้าใจประเพณีนี้ได้ง่ายขึ้นเท่านั้นเอง เพราะถ้าเราไปดูจริง ๆ แล้วเนี่ยรากของประเพณีนี้มันซับซ้อนแล้วก็ลึกซึ้งกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยครับ งั้นเราลองไปขุดลึกลงไปอีกหน่อยดีไหมครับ ไปดูรากเหง้าทางความเชื่อ ทางจิตวิญญาณจริง ๆ ที่มันถักทอจนกลายมาเป็นประเพณีลอยกระทงที่เราเห็นกัน ถ้าจะให้สรุปแก่นความเชื่อหลักๆ เลยนะฮะ มันจะเหมือนมีอยู่ 4 สายใหญ่ ๆ ที่มาบรรจบกัน อย่างแรกเลยคือการขอขมาพระแม่คงคา อันที่ 2 คือการบูชารอยพระพุทธบาท อันที่ 3 ก็คือการลอยความทุกโศก หรือสะเดาะเคราะห์นั่นเอง และสุดท้ายครับ ก็คือพิธีกรรมที่ได้รับอิทธิพลมาจากศาสนาพราหมณ์ ความเชื่อที่น่าจะแข็งแรงที่สุด แล้วก็อยู่กับคนไทยมานานที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องของการขอขมาพระแม่คงคานี่แหละครับ ท่านเป็นเหมือนเทพีแห่งสายน้ำคือมันเป็นกุศโลบายที่ดีมากเลยนะฮะ เหมือนกับว่าตลอดทั้งปีเนี่ยเราใช้น้ำเราอาจจะทิ้งสิ่งไม่ดีลงไปในน้ำใช่ไหมครับพอถึงวันนี้เราก็มากล่าวคำขอโทษมาแสดงความกตัญญูต่อท่าน เป็นอะไรที่ลึกซึ้งมากครับ แล้วจุดที่น่าสนใจมากๆเลยนะฮะ คือการผสมผสานความเชื่อเนี่ยแหละครับ คือเดิมทีเนี่ยพิธีแบบนี้อาจจะมีรากมาจากทางศาสนาพราหมณ์ฮินดูก่อน ที่เขาจะลอยโคมผู้บูชาเทพเจ้าสูงสุดสามพระองค์ แต่พอพุทธศาสนาเข้ามาในดินแดนแถบนี้ ก็มีการปรับเปลี่ยนครับ adapt เอาความเชื่อเดิมมาผสมกับความเชื่อใหม่ กลายเป็นการลอยกระทงรูปดอกบัว เพื่อบูชารอยพระพุทธบาทแทน เห็นไหมครับว่ามันเป็นการผสมผสานที่ลงตัวมาก ยังไม่หมดแค่นั้นนะฮะ คือมันยังมีตำนานอื่น ๆ ในทางพุทธศาสนาที่มาเชื่อมโยงกับเรื่องนี้อีกเพียบเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่พระพุทธเจ้าท่านทรงลอยถาดทองคำอธิษฐาน หรือจะเป็นการระลึกถึงพญานาคที่เคยช่วยปกป้องพระพุทธศาสนา ไปจนถึงการเฉลิมฉลองที่พระพุทธเจ้าเสด็จกลับลงมาจากสวรรค์ โอ้โห คือมันซ้อนทับกันอยู่หลายชั้นมากจริง ๆ ครับ พอมีความเชื่อที่หลากหลายมารวมกันแบบนี้ใช่ไหมครับ ประเพณีมันก็เลยไม่เคยหยุดนิ่งเลย มันมีการเดินทางมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ตามยุคสมัย ทีนี้เราลองมาดูกันดีกว่าว่า ลอยกระทงในแต่ละยุคเนี่ยมันมีหน้าตาเป็นยังไงกันบ้าง คือถ้าเริ่มจากสมัยสุโขทัยเลยนะ ตอนนั้นเขาจะเรียกว่าลอยพระประทีปเป็นพิธีเพื่อบูชาเทพเจ้าเป็นหลัก เวลาผ่านไปครับจนมาถึงยุครัตนโกสินทร์เนี่ยในสมัยรัชกาลที่ 3 ก็มีการฟื้นฟูประเพณีนี้ขึ้นมาใหม่ทำให้มันกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง แล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆ จนถึงทุกวันนี้แหละครับ ที่ลอยกระทงกลายเป็นเทศกาลใหญ่ระดับชาติ ที่ไม่ใช่แค่คนไทยนะฮะ ชาวต่างชาติก็รู้จักกันทั่วเลย
แล้วลอยกระทงในโลกยุคใหม่ล่ะ ทุกวันนี้มันเป็นยังไง
คือเดี๋ยวนี้ลอยกระทงมันไม่ใช่แค่การเอาของไปลอยน้ำแล้วจบนะครับ มันคือเทศกาลที่แบบ โอ้โห สีสันจัดเต็มมาก มีทั้งการมานั่งทำกระทงด้วยกันในครอบครัว มีประกวดนางนพมาศสวยๆ มีจุดพลุไฟสว่างไปทั้งฟ้า ไหนจะงานวัดงานรื่นเริงต่างๆ อีก คือมันเป็นค่ำคืนที่เต็มไปด้วยความสุขแล้วก็ชีวิตชีวาจริง ๆ ครับ ยังไม่หมดครับ ความเจ๋งของลอยกระทงในไทยคือแต่ละภาคก็มีสไตล์เป็นของตัวเองอีกนะ อย่างถ้าใครไปทางเหนือเนี่ยก็จะเจอกับประเพณียี่เป็ง ที่เขาจะปล่อยโคมลอยขึ้นฟ้าเป็นพันๆดวงเลย สว่างไสวไปหมด หรือถ้าไปที่จังหวัดตากก็จะมีลอยกระทงสายครับ เขาจะใช้กะลามะพร้าวมาทำเป็นกระทงเล็กๆ แล้วปล่อยลอยต่อกันเป็นสายยาวเลย เป็นภาพที่สวยงามมากๆครับ สรุปแล้วเนี่ยนะครับลอยกระทงมันไม่ใช่แค่เทศกาลสวยๆ งามๆ เท่านั้น แต่มันเป็นการรวมเอาทั้งเรื่องของการขอขมา การแสดงความเคารพ แล้วก็การปล่อยวางความทุกข์โศกเอาไว้ด้วยกันอย่างกลมกล่อมมากๆเลย ก็น่าคิดต่อนะครับว่าประเพณีที่มันมีความหมายลึกซึ้งขนาดนี้ ในอนาคตสำหรับคนรุ่นใหม่ๆ มันจะมีหน้าตาและความหมายเปลี่ยนไปเป็นแบบไหนกันนะ